หดน้ำมนต์บาดนี่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยไทเฮาเนี่ยจะมาหลงพากันหด น้ำมนต์นี่เขาหดมาแต่เหิงแล้ว ประเทศอินเดียที่เมือง อัลลาฮาบัดเมืองเบนารีสเมืองพาราณสีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พาราณสีบ่แม่นอยู่วงเวียนใหญ่คือเถ่าแนบบาได อยู่ประเทศอินเดียพุ่น ที่เมืองพาราณสีมีแม่น้ำ คงคาสารภูอิฐ ไหลมาจากเศียรพระศิวะไหลมาแต่ทั้งฟ้า ไม่ออกพอออกเห็นบ่มือใดดาวฟ้าขาวดาวแจ้งเลี้ยวขึ้นทั้งฟ้า ดาวเป็นฟอดคนอินเดียเพิ่นว่าสังสกดาราเพิ่นว่าแม่น้ำสวรรค์เพิ่นว่า ฝรั่งบอกมิลเวว่าสันทางน้ำนม คนไทยว่าทางช้างเผือกว่าสันคนลาวว่าดาวเพดานเมืองจันทานว่าสัน เป็นแถวอันนี้พวกแขกเขาว่าน้ำสวรรค์ ไหลผ่านหัวพระอิศวรผ่านเศียรพระศิวะ แล้วก็ลงใต้ดินภูเขาหิมาลัยไปบรรจบพบกันมุดมกโลกขึ้นเมือง อัลลาฮาบาดเมืองพาราณสีพุ่น บอนหันขันผู้ใดได้อาบแล้วสิ้นเคราะห์สิ้นโศกสิ้นโลกสิ้นภัยตายไปแล้วได้ขึ้นสวรรค์ พอจังสั้นคนอินเดียตาย พอออกเอ้ยไม่ออกเอ้ย วันนั้นอาตมาไป3 โมงเช้า ไปเช่าเรือพายเขาเอาคนตายไปย้ายไว้น้ำทา ตายอยู่เมืองบอมเบย์เศรษฐีตายเอาใส่เครื่องบินมาเผาหนีย่านไม่ได้ขึ้นสวรรค์ ไปเบิงบุ้ยควรเผาศพบ่มีประเทศใดบ่มีแม่น้ำสายใดสิมีคนหลายป่านนั้น อาตมาไปนับดู83ศพตั้งแต่ท่าทัศบเมธถึงมณีกนิกา ถามคนพายเรือเซาเรือได้ให้เพิ่นพาย นี่วันนี้83ศพ ทุกวันขนาดนี้ไม่ถามแขกมันหัวเราะฮ่าฮ่า มันบอกว่าเจ้ามาสวยมื้อนี้ you come too late already today ว่าซั่น เจ้ามาสวยโพดมื้อนี้ว่าซั่นขันมาแต่เช้าเห็นหลายคนนี่มือหนึ่งบ่ต่ำกว่าร้อย อย่างน้อยที่เอามาเผากันอยู่นี่ เป็นอย่างเขาจะเอามาเผาเขาบอกว่าตายแล้วเผาหนีกวดลงในน้ำไปเกิดในสวรรค์เลย น้ำมันอีกไหลมาแต่สวรรค์ บ้านนี้ไปเกิดสวรรค์ ปลามีแต่ตัวอ้วนๆแนวกินมันดี บ่อึดใหม่แน่บ่ใหม่แน่กวดลงหัน ทีนี้คนอินเดียคือได้เข้านี่ไปถึงนี่บ่ได้เอาตีนเหยียบน้ำอันนั้น น้ำสติ๊กเพิ่นนั้น ไปถึงต้องพนมมือไหว้แม่พระคงคาซะก่อน เสร็จแล้วเอามือกอบน้ำนี่มาใส่หัวใส่หน้า กินซะก่อนจึงคอยลงเหยียบได้ เมื่อเหยียบแล้วก็เอามาอาบปั่นเพิ่นว่าเพิ่นเบิดเคราะห์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัย ถ้าคนตาย คนตายแบบ ตายท้องกลมแม่ม่านตาย ฤาษีตาย ฤาษีก็ยังมีอยู่ไหนฤาษีหนวดยาวประเทศอินเดียเดี๋ยวนี้ประมาณ 300,000 รูป คันฤาษีตายแม่มารตายเกิดเด็กน้อยอายุวัน6 ปีตาย ตายกระทันหันทันด่วนบ่เผา เอาไปทิ้งลงกลางแม่น้ำเรียกว่า สินทูนุสรณ์ เอาใส่เหื้อพ่ายไปมัดตาสัง3 ปอก เอาขี้หินทวงไปหอดกลางแม่น้ำคงคาแล้วก็ปล่อยลงรามรามมรณาสตยา รามรามมรณาแปลว่าพระรามก็ยังตายสตยาแห่สมหาอีหยังคนธรรมดาสิบ่ตายแห่ว่าสัน ลงนี่เด้อเจ้าว่าสันปุ่มโลหัน สามมือขึ้นอืดบาทนี่ มันบอกว่าติดฝั่งเมืองนี่ ไปติดฝั่งบลิน ฝั่งนี้มันตะลิ่งชันน้ำไหลแรงทั้งผลมีหาด ศพไปขึ้นอืดกองจะเพื่อกอยู่หัน เหลียวบังมีแต่แห้งมีแต่กาบาดเนี่ยไปกิน เหลียวบังโป้ยเอากล้องซองข้างไก่ซองบัง ถามแขกว่าทั้งคุณมีเพื่อนคนบอ แขกหัวเราะฮ่าฮ่า เขาว่ามีแต่โกดเฮ้าว่าสันมีแต่บ้านผีที่อยู่ผลไผ่สิไปอยู่ว่าสัน เบิ่งดูศพคนว่าสัน นก แกนแก กาแก แกเป็นตัวเหมือนกาแต่คอมุมมุมมุม หลายขนาดกินคนตาย แล้วก็พวกกาพวก แห้ง แท้เฮาก็ยังหลงอยู่คู่มือนี่เอาน้ำอันนั้นแล้วมาหดกันเนี่ยพอเนี่ยตาบวชมาบ่เอาย่างเฮียนตยันโตโวริยาโมเลตกยานั่งนันทิวัตโนจากนั้นเพิ่งเอามาทองเขียนไว้ในใบล้านผลในกันเฮียน สีสีนำอันนี้เตวันนำคงคาไหลมาจากปากงัวอุสูพลาตัวกาไหลมาจากปากมาอาตนัยนาทียันตีบริบกเป็นหาดบริขาดเป็นบังตะพากลังยังเต็มอยู่ทุกเมื่อเอาขี้เทียนยาแต่แจ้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  บ่ได้บกเป็นหาดบ่ได้ขาดเป็นวังน้ำอันนี้ไหลมาจากปากงัวอุสูพลาตัวกาไหลมาจากปากมาอาตนัยหรือบางผัดหาบย่องย่องมาได้น้ำสาง ยังมาบอกว่ามาไหลมาจากปากงัวอุสุภราชเต็กมันตัวกันตายเห็นอยู่เนี่ย นาทียันตีบริบกเป็นหาดบริขาดเป็นบังสภากลังยังเต็มอยู่ทุกเมื่อขี่เทียนหยาดได้แจ้แจ้เอาไปอาบข้าวเดียวแห้งวาบ เมื่อยังบอกว่ายังเต็มอยู่ทุกเมื่อ บัดแล้วก็สดสิดใส่หัวก็จื้อโอ้ยเปียกๆเด้อขอน้อย เดี๋ยวนี้น้ำมนต์ขึ้นราคา คันอาจารย์สีดังๆแน่ อาจารย์นี่รถเก๋งคันใหญ่ๆมาดใหญ่ๆนี่โอ้ น้ำมนต์เจ้าขันหนึ่งคู่หนึ่งเป็นร้อย200 500คนได้บาท ขันอาจารย์กิ๊กก๊อกเนี่ยพอเนี่ยตาแน่กะ พอได้ซื้อยาสูบ5 บาท 10 บาทบวาหยังเอาเทียนมาโลด เฮาบ่หดน้ำแนวนั้น ในสมัยพระพุทธเจ้านู่น ฟังให้ดี มีคนไปอาบน้ำคงคาเยอะ พระพุทธเจ้าท่านก็นั่งอยู่โคนต้นไม้แห่งหนึ่ง ในขณะเดียวกันนั่นเองมีคนหนุ่มสองคน คนหนึ่งชื่อว่านายภารทวาชะ คนหนึ่งชื่อว่าวาเสฏฐะเป็นผู้บ่าว พากันไปอาบน้ำคงคาน้ำพรน้ำแม่อาบมาแล้วประเทียงกันบาดนี้ หมอภารทวาชะในวา บ่เสือบันไดได้ห้องนี่ว่าซั่น อาบแล้วก็ยังเห็นปวดหัวปวดท้องอยู่คือเก่าอยู่ มันสิศักดิ์สิทธิ์อยู่บ่ห้องบ่เสือได้เดี๋ยวนี้ว่าซั่นเจ็บไข้ได้ป่วยว่าเบิดเคราะห์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัย หมอวาเสฏฐะเนี่ยยาเว้าได้โตเศร้า พอแม่ผ้าถือมาเหิงละบาปตายเด้ โตต้องเสือมันต้องดีแม่น้ำมันนี่เขาจะไปซื้ออาบบ่ จักสิดีจังไดละเว้ยเห็นอยู่บ่เห็นมันดี เข้าบ่เสือไปเลยเอาไปมาสิตีปากกันสองเสี่ยวเนี่ย มึงเศร้าเว้าได้นี่เด้ว่าซั่นสิตีปากกัน บ่เอาเสือกันให้เสือ ที่นี่นายภารทวาชะเนี่ย เถียงกันไปก็ว่าเศรษฐะไปเห็นพระพุทธเจ้านั่งอยู่เหงาไม้ เศร้าเถียงกันดีกว่าเฮาว่าซั่น ไปถามสมณะองค์นี้ เพิ่นบวชแล้วเพิ่นมีความรู้ได้ซุ่มนี่ไปถามเพิ่นบอกลูก ให้เพิ่นเป็นผู้ตัดสินจะมาเถียงกันมันจะตีกันหน้าดำตาแดงย้อนทิฏฐิ ไปก็บอกท่านสมณะผู้เจริญ แม่น้ำคงคานี่เป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์จริงหรือ อาบแล้วพ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยตายแล้วขึ้นสวรรค์เพราะน้ำคงคานี่จริงหรือ พระพุทธเจ้าท่านยิ้มแล้วท่านก็ถาม อันเจ้าไปอาบมาแล้วบอกอาบแล้วครับอาบอยู่เรื่อย ในแม่น้ำคงคามีเต่ามีหอยมีปูมีปลามีกุ้งไหม หลายโพดว่าสัน มันบ่ขึ้นสวรรค์เบิดก่อนเจ้าเลยบอกมันนอนแซ่อยู่หันตะเหิงขุนว่าสัน เจ้าดนๆยังไปอาบว่าสัน เพิ่นขึ้น ขันมันล้างบาปได้มันบ่ล้างบุญเจ้าเฮียไปน้ำกันเบิดเลยบอกว่าสัน ย่ามหนาวน้ำอันนี้อุ่นบ่ พระพุทธเจ้าถามว้ายย่ามหนาวกับข้างท่านว่าออกแล้วน้ำของข้าว่าสัน ไปอาบมันให้ยังไรย่ามหนาวว่าสัน จงมาอาบน้ำแห่งธรรมวินัยของเรานี่บ่หนาวเพิ่นว่าบ่ได้พาเปียกย้อน มาประพฤติธรรมวินัยที่เราสอนแล้วอันนี้จะพ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยถ้าหากน้ำคงคาศักดิ์สิทธิ์จริงเต่าปูปลากุ้งหอยมันขึ้นสวรรค์หมดแล้วมันนอนแซอยู่แต่เหิงคุณดนๆเจ้าจังมาอาบ คันมันล้างบาปได้มันก็ล้างบุญเจ้าเฮียโจกโจกมดมาปฏิบัติธรรมบ้านโน่นก็เสมหามือได้บุญมาแก่ๆไปอาบน้ำมนต์เฮียโจกมดน้ำกันซ้ำคันมันล้างบาปได้ เพราะฉะนั้นเลิกสาให้มาประพฤติธรรมวินัยอันดีอันงามนี่หดน้ำมนต์อยู่คู่มือน้ำแห่งศีลแห่งธรรม ยามมือเสานั่งสมาธิ2 ชั่วโมงหลังจากนั้นเทศให้ฟังจนสิเป็นลม ผู้เทศฝนตกก็ยังผ้าอาบผ้าเทศให้ฟังเนาะ บ่ต้องไปให้เพิ่นเอาเงินเอาทองเฮายาก ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเพิ่นให้หูจักเลิกจักยามคิดดีพูดดีทำดีเป็นอันว่าสะเดาะเคราะห์ไปแล้ว